สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาเช็คเรตติ้งหน้าตาหน่อยหน้าตาของเรานะเราก็คิดในใจว่าหน้าตาเราได้นะ หน้าตาเราดี พรสวรรค์จากที่พ่อแม่ให้มานะ หน้าตาของเราเนี่ยนะเรารู้อยู่แล้วว่าหน้าตาเราใช้ได้ เดี๋ยววันนี้นะ จะมาใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนี่ยนะ จะมาเช็คที่ตลาด จะมาดูว่า เรตติ้ง ที่เขาจะแบบว่าชอบเราอ่ะ ที่จะเป็นแฟนเราอ่ะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมีถ่ายรูปด้วยนะ ถ่ายรูปกับเขาเลยว่าขอ3คำว่ารูปนี้เป็นยังไง เป็นแฟนได้ไหม หรือไม่ได้อะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวไปคุยกับเขาดูในตลาดว่ามียังไง เป็นยังไงไป เดี๋ยวไปดูกัน Let's go พี่ครับ สวัสดีครับ ผมมาอันนี้เป็นคนไทยหรือเปล่า ไม่ใช่คนไทยเหรอ เป็นคนที่ไหน
คนลาว
อ๋อคนลาวแล้วพูดไทยได้ปะ
ได้
อันนี้ผมมาจากช่องโบโจ้ไอ้ชายของแต๊ะเดี๋ยวหันมาคุยกับผมนิดนึง ผมขอเวลาสักนิดเดียว นิดเดียว
เขาย่างเตาอยู่
ขอนิดเดียว นิดเดียว ปล่อยไว้ปล่อยเตาไว้นิดนึง
โอ้พี่เข้าไป ข้างในเลยค่ะ
ไม่เป็นไรแค่นิดเดียว คุยนิดนึงผมจะมาพิสูจน์ ความหน้าตาดีของผมเนี่ย ถ้าผมเนี่ย จะมาจีบพี่เนี่ย พี่คิดว่าเปอร์เซ็นต์พี่จะให้ 100% เนี่ย พี่จะให้เท่าไหร่ ลองมองหน้าตาผมก่อน มองหน้าตาผมก่อน
ไม่รู้ค่ะ
ไอเดี๋ยวก่อนดีอย่าเพิ่งไป ไอพี่มานี่ก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว มานี่ก่อน วันนี้ผมมาจากช่องโบโจ้ไอชายของแต๊แต่เป็นลิฟิกที่เขียนเอาเองโบโอโจ้ไอชายของแต๊โบโจ้ไอชายของแต๊ผมจะมาพิสูจน์หน้าตาของผมเนี่ย 100% เนี่ยพี่ให้เท่าไหร่ ถ้าจะจีบพี่อย่างเงี้ยให้เท่าไหร่ <laughs> พี่อย่าเพิ่งขำสิพี่เพิ่งขำ
50
50ก็ถือว่าก็ยังได้นะครึ่งๆนะก็ยัง50ก็ครึ่งนึง50นะพี่ให้50ใช่ไหมงั้นผมขออนุญาตเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนะ ถ่ายรูป และพอถ่ายเสร็จเนี่ยนะผมขอ3คำสำหรับรูปนี้นะว่าพี่จะพูดว่าอะไรก็พูดเลยนะ
พี่หันป้ายด้วย
3คำสำหรับรูปนี้ พี่ให้ พูดว่า พี่พูดว่า จะให้ว่า
สุดยอดมากค่ะ
อ๋อสุดยอดมากให้100% พี่ให้เท่าไหร่นะ
50
50ถือว่าผ่านนะผ่านนะกำลังดีนะ
อ่าฮะ
ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวมีขนมมาแจกด้วยเอานี้
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
จ้า
แล้วพี่ขายอะไรนะ
ขายส้มตำแล้วก็ลาบน้ำตกคอหมูย่างค่ะ
อยู่ที่ไหนพี่
อยู่ที่ตลาดนัดเรือบินค่ะ
โอเค ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมครับ สวัสดีครับ ผมมาจากช่องโบโจ้ไอ้ชายของแต๊ วันนี้ จะมาถามเปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ยความหล่อของผมเนี่ยพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ 100% พี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ขอเป็นผู้หญิงนะ100
ใส่เกียร์ให้ดูก่อน
แบด 100% ให้กี่เปอร์เซ็นต์
70ค่ะ
70ถือว่าผ่านนะถือว่าผ่านนะ
ให้ใส่เกียร์ก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว 100% ให้กี่เปอร์เซ็นต์ย้ำอีกที
70% ค่ะ
70% โบโจ้ไอ้ชายของแท้วันนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายรูป คู่หน่อยคู่เลยแล้วจะบอกว่าขอ3คำสำหรับรูปนี้นะพี่นะ สำหรับรูปนี้พี่ให้ครับ
เลยพี่
ขออีกทีย้ำอีกทีว่า3คำให้คำว่า
สุดเฟี้ยวเลยพี่
เป็นยังไงฮะมึงก็ดูกันด้วยฮะFC ที่จะดูกันอยู่หรือว่าอะไรดูด้วยอีกทีย้ำไปอีกที
สุดเฟี้ยวเลยพี่
ผมว่าพี่ผมว่าครับผมว่าถามว่าผู้ชายได้ไหมผู้ชายถามได้ไหมเอาได้เด้ 100% ให้เท่าไหร่
90ลูกพี่
อันน่ะ 100% ให้เท่าไหร่
90ครับ
ถ่ายรูปคู่ได้ไหมถามว่าถ่ายรูปคู่แล้วก็ยิ้มมาด้วยเป็นไง ถ่ายรูปคู่แล้วยิ้ม ไอตัวกลางไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอตัวกลางไม่ต้อง
เออ
สำหรับรูปนี้สำหรับรูปนี้
เลม
เดี๋ยวก่อนคุยกับกูก่อน
เอาเร็วโจ้เร็ว
สำหรับรูปนี้3คำให้คำว่า
เฟี้ยวครับ
เฟี้ยวนะครับนี่ดูของจริงไม่ได้มาเล่นมาจริงๆ ผมว่า
ครับ
พี่ก็ปล่อยน้องเสาอยู่คนเดียว
อะไรนะอะไร
พี่ปล่อยน้องเสาอยู่
ไอ้นี่แอคยิ้มหายเลย ผมมากพี่ขอบมากครับขอบมาก ขอบมาก พี่ครับขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บนึงนะครับวันนี้ผมมาสัมภาษณ์ เป็นออกช่องผมเองYouTube อะครับ โบโจ้ไอ้ชายของแต่พี่
อ๋อ
สำหรับหน้าตาของผมเนี่ย 100% เนี่ยพี่สมมุติถ้ามาจีบพี่เนี่ยพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์
คิดหนักเลย
พี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์
เอาความจริงเราโกหก
เอาจริงๆเลยเอาจริงๆเลยกี่เปอร์เซ็นต์พี่ให้ สำหรับเปอร์เซ็นต์ที่จะให้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
เอาไป 20ป่ะ
20 100% ให้20เอาไป20ก่อนเขาบอก <laughs> งั้นขอถ่ายรูปคู่กล้องหน้าแล้วพี่ถ่ายกับผมนะ
เรามาอยู่ทางนี้สิ
เอาทางนี้นะ
เออ
สำหรับรูปนี้
เออ
3 คำที่พี่จะให้พี่ให้คำว่า
เจอเนื้อคู่
เฮ้ยแสดงว่าเขาชอบนะแต่เขาให้ 20%
เอ อเจอเนื้อคู่แล้วเจอเนื้อ
เขาให้ 20% แต่เขาชอบนะเขาบอกว่าเจอเนื้อคู่นะ
เอาไปสามคำเลยเจอเนื้อคู่
แต่ดูรูปอีกที
หรือพร้อมแต่ง เอาไหม
ผมว่าพี่ผมครับอันนี้มีของชำร่วยมาให้
ขอบคุณครับ
ผมครับพี่ผมครับ
แต่พี่ขาดน้ำยาล้างจานอ่ะ
ไอ้เหี้ยยังทำเล็บอยู่เลยว่าไม่ไหวอะผมว่าพี่ผมครับผมครับ
เออขอบคุณครับ
อันนี้ร้านอะไรนะพี่
ร้านทำเล็บคาเฟ่เนลเรือบิน
ครับผม
แล้วก็ร้านของเจ๊ตำโตก แล้วก็ร้าน BK อีกใช่
ตำโตกส้มตำใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
ส้มตำตำโตกอยู่ตรงนี้ข้างๆข้างๆร้านทำเล็บ
ตรงนี้แล้วก็ร้านฟิล์ม
อยู่ตรงไหนของตลาดพี่บอกหน่อย
อยู่ตรงห้องน้ำหยอดเหรียญ3 บาทของตลาดเรือบินค่ะ
โซนหนึ่ง
โซนหนึ่งโซนหนึ่ง
โซนหนึ่งโซนหนึ่งมาเลยตลาดเรือบิน
แล้วก็ตรงนู้นเป็นร้าน BK Mobile Phone ของเจ๊เขา ร้านฟิล์มได้ติดฟิล์มได้ค่ะ
ครับพี่ครับผมมากครับพี่ครับผมครับครับครับ
อย่าลืมนะเนื้อคู่กันแล้วก็ต้องโปรโมทร้านแล้วนะ
อันนี้พูดไม่พักเลยไม่หยุดให้กูพูดเลยแหละ
นี่ไงนี่ไง
<laughs> ขอบคุณมากพี่
โปรโมทเลยลูกค้าจะได้เยอะๆขอบคุณค่ะ
ผมครับผมครับผมครับ หนู หนู หนูไปไหน สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์เมื่อกี้สัมภาษณ์จะสัมภาษณ์ว่า 100% เนี่ย หน้าตาของพี่เนี่ยความหล่อของพี่เนี่ยหนูให้กี่เปอร์เซ็นต์มึงจะวิ่งทำไมเนี่ยกูถามจริงเหรอกูเหนื่อย
แล้วพี่เป็นใครอยู่ดีพี่มาเรียกหนูอ่ะ
โบ โอโจ้ไอชายของแต้เองไปติดตามเพจได้เลย
อ๋อเกดไอชายป่ะพี่อ๋อ
ใช่ใช่ใช่โบโจ้ไอชายของแต้
ตกใจ
ไม่มีครับ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเฉยๆครับไม่มี ไม่ใช่ ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีจ่ามาเลยจ่ามาเลยบะไลแล้วกู ไม่มีครับนะขอโทษดี
ทีหลังแจ้งให้ทราบก่อน
ไม่มีไม่มีครับนะถ่ายคลิปเล่น
เขาเดินตามเสือกเลย
โบโจ้ไอชายของแต่100% เองให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับหน้าตา
60ก็พอมั้งพี่
60เลยนะ 50ไปเลย
น้องตกใจป่ะ
นี่ตกใจยังเหนื่อยไม่หายเลยนะ ยังเหนื่อยไม่หายเลยนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูปคู่ เอาไปถ่ายวีดีโอซะแล้วกูเอาใหม่ เป็นยังไงรูปเป็นยังไง3คำสำหรับรูปนี้ ให้คำว่า
หล่อสัส เลยพี่
<laughs> ไม่ได้ด่านะอะไรนะอีกที
หล่อสัสสัสเลยพี่
หล่อสัสสัสเป็นยังไงสำหรับวันนี้เป็นยังไงหล่อสัสสัส4คนปะวะเมื่อกี้4คนผมมาก เดี๋ยวเอาหนมให้น้องมาหน่อย
รอบหน้าเรียกดีๆนะพี่ไม่เอาแบบนี้
ขนมหน่อย มึงจะวิ่งทำไมเนี่ยพากูเหนื่อยไปด้วยเนี่ยวิ่งมาจากนู้นตำรวจตามกูมาเนี่ยไอ้เหี้ยจ่าหาว่ากูมาฉุดมึงอะไรไม่รู้
อยู่ดีๆพี่มาเรียกอะ
<laughs> ไม่เป็นไรของมากของมากของมากมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ กูว่าสแปนหน้าของกูนะ สภาพรูปร่างกูนะก็พอใช้ได้อยู่อย่าง 100% เนี่ยนะเขาก็ให้เกิน 50% ขึ้นไปนะ ก็รู้อยู่ว่าเท่าไหร่ หน้าตากูใช้ได้ กูไม่ได้มั่นหน้าหรือว่ามั่นโหนกแสดงว่าหน้าตากูใช้ได้จริง สำหรับวันนี้มีแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปทะลึ่งที่ไหนจะไปทะเลน ลอกที่ไหนติดตามกันใหม่วันนี้ ขอบคุณสถานที่ตลาดระบิน บางปลาบางปลาบางปลา ขอบคุณตลาดระบิน
พี่ตำรวจตกใจยกกล้องมาถ่ายหนูเลยอะ
ขอบคุณสถานที่ ตำรวจมาด้วยนะเมื่อกี้ตำรวจมาด้วยนะกูจะโดนรวบอยู่แล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้บอกว่าทรงมึงเหมือนเสพเลยอะไรไม่รู้เขาบอก เขาบอกว่าบอกให้เขารู้ก่อน ตอนนี้ไปแล้วสวัสดีจุกกู้